ครัวทุลักทุเลสวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเมนูที่ชอบและทำทานบ่อยที่สุดน่าจะเป็นเมนูแกงส้ม และเชื่อว่าเป็นเมนูโปรดของหลายๆคน และเป็นเมนูที่อยู่คู่ครัวไทยมานานแสนนาน วันนี้อยากชวนเพื่อนๆมาทานแกงส้มในรูปแบบใหม่ เมนูวันนี้คือก๋วยเตี๋ยวแกงส้มกุ้งก้ามกราม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเข้าครัวกันเลยครับ เริ่มต้นจากการทำแกงส้มวันนี้เลือกใช้แกงส้มใต้ นำพริกแกงส้มละลายกับน้ำซุป เพิ่มความหอมของพริกแกงด้วยกะปิอย่างดี ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก กระชับรสชาติด้วยเกลือป่น โปรตีนวันนี้เลือกใช้เป็นกุ้งก้ามกราม เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาได้นะครับ ในส่วนของผักวันนี้ผมเลือกเป็นยอดมะพร้าว เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีก เมื่อวัตถุดิบทุกอย่างสุกแล้วปิดไฟ เพิ่มความจัดจ้านและความสดชื่นด้วยน้ำมะนาวสด ในส่วนของเส้นวันนี้ผมเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ จะเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่ก็อร่อย แต่ไม่แนะนำบะหมี่นะครับ เพิ่มความอร่อยและเนื้อสัมผัสด้วยลูกชิ้นปลา จะเปลี่ยนเป็นปลาเส้นหรือเต้าหู้ปลาก็อร่อยเช่นกัน เพิ่มความหอมของก๋วยเตี๋ยวด้วยกระเทียมเจียว จากนั้นจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ทานคู่กับเครื่องเคียงด้วยผักทอด วันนี้ผมเลือกใช้เห็ดเข็มทองทอดกรอบนะครับ ก่อนทานแนะนำให้บีบมะนาวลงไปครึ่งซีก เพื่อช่วยให้แกงส้มมีความเข้มข้นและหอมยิ่งขึ้น ถึงเวลาทานแล้วครับ เป็นไงบ้างครับกับเมนูก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม เมนูง่ายๆและเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำได้ทุกคน ขอตัวไปทานก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมไปแล้วครับ สวัสดี